เหนโห สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปปักไต่หมิวกันค่ะ วัดปักไต่ที่หวันจ๋าย หรือที่คนไทยเรียกว่าวันชัย
พอมาถึงเราก็ไปบอกเจ้าหน้าที่เลยว่าเราพาเพื่อนมาขอลูก ส่วนเรามาขอเงินให้เจ้าหน้าที่ช่วยทำพิธีหน่อย
เจ้าหน้าที่ที่นี่น่ารักมากๆเลยค่ะ บริการดี
เราก็รับกระดาษสีชมพูอันนี้มาเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด ส่วนคนที่ขอลูกก็เขียนถ้าโหลกงอ่ะสามีไม่ได้มาก็เขียนชื่อวันเดือนปีเกิดสามีไปด้วย
เขียนเสร็จแล้วก็ไปยื่นให้เจ้าหน้าที่เลย
哇，個個生仔啊，個個都生仔啊！
เจ้าหน้าที่ก็จะให้เซตขอลูกมานะคะ เดี๋ยวเราพามาทำพิธีห้องนี้ก่อนนะคะ เป็นห้องสำหรับทำพิธีขอลูกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการไหว้ขอลูกทำพิธีขอลูกกันก่อนนะคะ ใครอยากมีลูกต้องมาห้องนี้เลย
เหมือนกันใช่ไหม
ไม่สามีทำเอง
เชอรี่ตังเธอหรือเปล่า
ตังใครร่วงอ่ะ
ไม่ใช่ตังฉันนะฉันไม่ได้เดินไป ให้เขาละตัง
ตังนี่เขาอ่ะเดินไป
แต่ทิวเจนี่ก็ชิ้นเตะหายอ่ะ
เราได้ข้อมูลจากพี่คนนึงว่าวัดที่วันจ่ายอ่ะขอลูกได้ เราก็เลยบอกเพื่อนแล้วก็พาเพื่อนมาค่ะ ก่อนหน้านี้เราเคยพาเพื่อนไปที่เจ้าแม่กวนอิมริมอ่าวลิพัสเบย์มาแล้วนะคะ เมื่อปีที่แล้วเราเคยทำคลิปไว้ แต่น้องก็ยังไม่มานะคะ ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จก็เลยมาลองที่วัดนี้ดูค่ะ
สังเกตเห็นตู้แดงเสี่ยงดวงลุ้นลูกตรงนี้ไหมคะหลังจากทำพิธีสวดขอพรไปแล้ว แต่ละท่านก็จะไปจับตรงตู้ตรงนี้นะคะ แต่เสียดายมากๆเลยตอนที่เพื่อนไปนั่งจับนะคะ เราไม่ได้กดวิดีโอ
ทั้งสองคนจับได้เหมือนกันก็คือเป็นซองแดง
ในซองเขียนว่า พรที่ขอจะประสบความสำเร็จ นอกจากซองแดงก็จะมีรองเท้าผู้หญิงแล้วก็ของเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายนะคะ
ไอ้ไผ่ไอ้กุยท้องกุยท้องเจ๊เจ้าเจ๊เจ้า
ขอลูกเสร็จแล้วเราไปพิธีการขอเงินกันค่ะ ใครจะไม่ใช้เจ้าหน้าที่ก็ได้ หรืออยากใช้เจ้าหน้าที่ก็ได้ก็แจ้งเจ้าหน้าที่เขา
เทียน
ของบูชาของไหว้นะคะ ราคาขอลูกกับขอเงินจะต่างกัน ขอลูกจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด
ส่วนชุดของเงินเราจำราคาไม่ได้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดถึงหนึ่งร้อยหกสิบแปด ค่ะ
同埋身體健康嘅平安健康，不滯有求有應，啊不滯庇佑庇佑佢哋時時輕輕輕輕，累累累，棒棒棒，啊虔誠一致，清香順善嘅。做財運時運該有運，不滯做前面都佢應，啊啊，到時候佢哋會過嚟答四神一。十坑。
ก็ไปก็ตรง
ก็เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะ ใครที่มาฮ่องกงหรือใครที่อยู่ฮ่องกงยังไม่เคยไปวัดนี้ ลองไปไหว้พระบูชาขอพรกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โหละ หาชีใจกิน บ๊ายบาย